ใครที่กำลังมองหาที่ดินแปลงสวยๆนะคะเป็นที่ดินที่มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกนะคะแปลงนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับที่ดินของเราที่จะพามาชมวันนี้นะคะก็จะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านส้มหมู่ที่หนึ่งตำบลช้างทองอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะคะ สวัสดีค่ะพบกับหนึ่งนุชเช่นเคยนะคะจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะใครที่กำลังมองหาที่ดินแปลงสวยๆนะคะเป็นที่ดินที่มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกนะคะแปลงนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับที่ดินของเราที่จะพามาชมวันนี้นะคะก็จะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านส้มหมู่ที่หนึ่งตำบลช้างทองอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะคะเป็นที่ดินที่มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกค่ะมีด้านหน้านะคะอยู่ติดกับถนนคอนกรีตสองช่องจราจรเลยนะคะถนนก็มีความกว้างอยู่ที่ประมาณหกเมตรเลยนะคะรถยนต์สามารถวิ่งสวนทางได้ค่ะเหมาะที่จะมาสร้างเป็นบ้านสวนนะคะจะซื้อเก็บเอาไว้เพื่อเป็นทรัพย์สมบัตินะคะจะซื้อไว้เพื่อทำการเกษตรเนี่ยก็เหมาะมากๆเลยนะคะเป็นที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะเนื้อที่รวมก็อยู่ที่สองไร่สองงานยี่สิบสองตารางวานะคะมีด้านหน้าหันมาทางทิศใต้นะคะมีหน้ากว้างที่อยู่ติดกับถนนคอนกรีตด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเมตรนะคะมีความลึกความยาวจากด้านหน้าแปลงถึงท้ายแปลงก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเมตรเช่นเดียวกันนะคะเป็นที่ดินที่อยู่ระหว่างชุมชนใหญ่ๆถึงสองชุมชนเลยนะคะก็จะอยู่ระหว่างบ้านส้มแล้วก็บ้านทวกนะคะ สำหรับถนนด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะก็เป็นถนนที่เชื่อมไปยังถนนสี่เลนถนนลาดยางเส้นหลักหมายเลขสองสองหกนะคะถนนเพชรมาตุคาได้ทั้งสองด้านเลยนะคะสามารถเข้ามาจากถนนเส้นหลักได้ถึงสองด้านเลยค่ะ ถนนเพชรมาตุคานะคะก็ห่างจากแปลงของเราไปก็ประมาณ สองกิโลเมตรนะคะอยู่ใกล้กับที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติมาก็สี่กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ จะเดินทางไปยังที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะแล้วก็ตลาดสดเทศบาลตำบลท่าช้างเนี่ยนะคะตลาดเช้าตลาดเย็นหรือจะไปยังห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะเซเว่น ซี เจ นะคะจะไปยังร้านเป็นเงินเนี่ยนะคะก็อยู่ห่างแปลงของเราไปก็ประมาณสี่กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะมีดินดีนะคะแล้วก็น้ำอุดมสมบูรณ์นะคะก็จะอยู่ใกล้กับ ลำน้ำมูลมาก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะของเราจะเป็นที่นานะคะเป็นที่นาที่เราได้ปลูกข้าวไว้นะคะปัจจุบันนะคะก็จะเป็นข้าวหอมมะลินะคะก็กำลังเจริญเติบโตกำลังจะออกรวงเลยนะคะเนี่ยดินดีมากๆเลยค่ะลักษณะของดินก็จะเป็นดินเหนียวนะคะก็ปลูก อะไรก็งามนะคะสำหรับดินของเรานะคะเป็นที่ดินที่อยู่ต่ำกว่าระดับถนนสาธารณะด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะคะ ก็ เป็นที่ดินที่เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ไม่แพงด้วยนะคะ โฉนดคุดแดงนะคะเนื้อที่สองไร่สองงานยี่สิบสองตารางวานะคะต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละเพียง สามแสน บาทนะคะก็ยกแปลงทั้งหมดก็อยู่ที่ แปดแสน บาทเท่านั้นเองนะคะเป็นที่ดินที่มีเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะมีเพื่อนบ้านมาสร้างบ้านสวน ขุดบ่อเลี้ยงปลาทำเป็นสวนผลไม้นะคะทำนาเนี่ยอยู่ติดกับแปลงที่ดินของเราก็ประมาณสองร้อยเมตรนะคะสำหรับไฟฟ้าประปาตอนนี้ก็ยังไม่ถึงนะคะอยู่ห่างแปลงที่ดินของเราไปประมาณแปดร้อยเมตรนะคะสามารถที่จะ เจาะบ่อบาดาลขึ้นมาใช้ได้ด้วยนะคะบริเวณนี้เจาะบาดาลก็จะเป็นน้ำจืดนะคะ สำหรับพื้นที่ของเราก็อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมาหนึ่งร้อยหกสิบห้าเมตรนะคะ ที่ดินของเรานะคะก็จะอยู่ใกล้กับตัวเมืองโคราชมาก็ประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะคะ เดินทางไปยังตัวเมืองโคราชก็ยี่สิบห้านาทีก็ถึงนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลช้างทองนะคะก็อยู่ห่างแปลงของเราไปก็ประมาณห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะจะเดินทางไปยังสถานีตำรวจนะคะโรงพยาบาลเนี่ยก็ประมาณห้ากิโลเมตรนะคะ ทางเข้าสนามบินนะคะก็อยู่ห่างแปลงของเราไปก็ห้ากิโลเมตรเช่นเดียวกันนะคะก็เป็นที่ดินที่น่าสนใจแปลงหนึ่งนะคะเนื่องจากมีดินดีน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะมีเส้นทางการเข้าออกสะดวกนะคะบริเวณนี้ก็ทำนาปีหนึ่งก็ประมาณสองครั้งนะคะเนื่องจากเป็นที่ดินที่มีดินดีน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครมาก็สองร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะคะใครที่กำลังมองหาที่ดิน ราคาไม่แพงนะคะ บริเวณนี้ตรงนี้น่าสนใจมากๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดมาได้นะคะ หรือจะขอดูเอกสารสิทธิ์ได้นะคะ พิกัดรายละเอียดต่างๆ แล้วก็จะได้ให้ไว้ทางด้านใต้คลิปแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งได้เลยค่ะสำหรับช่องทางไลน์ของเรานะคะ ก็จะเป็น แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะคะ หรือจะโทรสอบถามโดยตรงได้ที่นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ